สวัสดีครับ วันนี้มาเดินเล่นหลังหมู่บ้านครับ ครับผม อันนี้เป็นสวนกล้วยนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ อันนี้ถนน ตรงไปอำเภอไทรน้อยครับ ประมาณ สิบกว่ากิโลครับ วันนี้เป็นสะพาน ครับลงไปก็จะเป็นถนน ชัยพฤกษ์ครับ ก็ถนนชัยพฤกษ์ก็ประมาณ สองกิโลครับก็จะถึงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะมีสะพานพระรามสี่ ขับขึ้นไปลงก็จะไปถนนแจ้งวัฒนะครับ ครับนี่บรรยากาศช่วงโควิดระบาดหนักครับ ช่วงประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าครับนี่ครับ สภาพ ถนนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ยังพอมีรถวิ่งอยู่นะครับ นี่กลับมาที่พระอาทิตย์ครับนี่สวนกล้วย นี่สวนกล้วยครับ กำลังปักหน่อเลยครับ ครับช่วงนี้หน้าฝนแล้วน่าจะขึ้นโตไปครับ ครับผม โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ